เกินและอายใจร้ายนะเธอเกินและอายใจร้ายนะเธอเมื่อฉันเพ้อเธอกับพวงใครมาลืมสัจจามันช้ำมันชอกมันควรเอาหอกเสียบฟังกลางใจทนมองไม่สั่งบริเงียใจนำทุนไว้เพียงมองคอยถนอมบ่ให้ใจเจ้าคุณหัวคุณหัวตัวนั้นลองสัวได้ได้สั่งตัดใจทำลงมาจงเลยทำได้คิดคิดไปคือตัวเองบอกพ้องแสดงและต่อรองไอ้นางเอกเขาลืนคือจังเขาบ่พื้นใจน้องสั่งเป็น ไม่เห็นละได้ฟังแต่ข่าวห่วงหลอกเจ้าถ้าหากห่วงใครมา
ครับครับ
แต่นี่มันต่อหน้าต่อตามันชักปวดอุราพี่จ๋าอย่าทำสงสารหัวใจฉันเถิดลอกให้ฉันเกิดเป็นหญิงตาดำๆไม่กล้าจะตั้งบาปตั้งกรรมอยู่เถิดอย่าทำขอร้องเถิดคุณหัวใจบุญละพ่อแต่มองเห็นละคุณละฉันต้องใจอ่อนหัวใจบุญละพ่อแต่มองเห็นละคุณละฉันต้องใจอ่อนไปแล้วเน่าเน่าอ่อนอ่อนคือใครคนตาย ไม่ไปไม่ไป
ยาวมาก
ทั้งทั้งที่รู้เขาทำได้ยับยี หัวใจไม่เบื่อเขาสักทีอยากว่าเขาดีทนได้อย่างไรพี่จ๋าจงบอกน้องแก้วทำอย่างที่แล้วทำเพื่ออะไร
ยังยัง
อยากเขามีสีดูหัวใจว่าเลือดข้างในสีดำหรือแดงก็
เอาอันเก่าได้นี่
พี่จ๋าจงบอกแก้วอย่างที่แล้วทำเพื่ออะไร ตัวกันอย่างสะสมใจเหมือนแกล้งจะให้น้องตายทั้งเป็นยำเห็นหัวใจพันผูกมันบอกไม่ถูกไม่รู้เป็นอย่างไร
ครับครับ
นะเป็นอย่างไร
หนีไปให้ไกล
จากนี้ไปให้ไกลๆข้ามน้ำก็ได้บางเย็นเย็น
คิดว่า
หัวใจโยนหัวใจโยนแล้วเพราะแต่มองเห็นแล้วคุณฉันต้องใจอ่อนไปแล้วนะหนาวอ่อนๆหัวใจโยนหัวใจโยน
ใจอ่อนเป็นหนาวหนาวอ่อน
ไม่ใช่ไม่ใช่
เอาน่ะมันปวดที่ดีซ้ำสิ
อ่าเดี๋ยวนะหัวใจโยนหัวใจโยน มันสิจบเลยได้ดิ
ไอ้ที่จบแล้วแต่ว่าเอามาใส่กัน
หัวใจโยนหัวใจโยน
เอาเพลงอื่นมาใส่กัน
แต่มองเห็นคน โอ้ยบอแมน
เป็นหยังกันเนาะนะคะ คุณแม่กับคุณลูกเนี่ย
เอาที่จบแล้วเหลือนิดเดียวแต่ว่า
บอกว่าสิจบแล้วอีกนิดเดียวแต่ว่าเอาเพลงใหม่มาใส่เวิร์ด
สุดท้ายแล้ว มันมันมันมีเพลงมาอันนี้มัน
เออเออ
มันรบกวนสติสมาธิ
ใช่มันมันรบกวน
น้องคอยสะออนอ่า
อ่า
วาดทำนองของแม่พรพิรดี ลำเพื่อนก็มีหลายวาดหลายทำนองหลายศาสตร์พี่น้องแต่ว่าที่ต่อชอบชอบก็คือใช่ใช่ใช่
น่าใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวแม่จะเหนื่อยพอแล้ว <laughs> นะครับพี่น้องขอแม่ฟังอ่าก่อน บ้องหวังแต่จะกว้างให้เห็นครับพี่น้อง
ได้ได้ได้อยู่ได้อยู่แต่ว่าเขาต้องลงก่อนเนี่ยมันแม่นแม่นก่อนว่าว่าแม่ต้องเอารับผิดชอบก่อนไหนบ้างแม่จะได้
จะได้
เราก็จะมาทวนใช่
ลองถือ เพราะว่าแม่เพิ่นได้หลายก่อน
เพราะมันเยอะ เยอะใช่
แล้วแล้วดนตรีลำเพิ่นบายฮาร์ลำเพิ่นมันร้องใส่ได้ทุกก่อน เขาก็ต้องล็อกไว้ โอเคครับ
อ่าเดี๋ยวฟัง
ชอบที่สุดเลย
เดี๋ยวฟังเสียงสดๆเลย วี ไอ พี แถวว่า <laughs>
เอา รักแม่ไงลูกแม่ไง
ใช่ใช่ใช่อยู่นะ พระเอกต่อนะคะพระเอกต่อโชคนะคะ ตอนนี้ก็แยกย้ายแล้วนะคะตีสามโดยประมาณค่ะ คุณหาพี่น้องคะ วันนี้คุณแม่มีความสุขมากๆเลยนะคะ
ไปกับพี่นู่น
ข่าวดีนะคะ ของเพชรลำเพลินนะคะ เปิดตัวผู้สนับสนุนนะคะสวัสดีครับแม่พักผ่อนนะคะพี่วีมี่
เหนื่อยแต่ก็สนุก
ใช่สนุกมาก
ก็ อาจจะนั่งพัก สัก สักพัก
ทำพ็อปเหรอคะ
ลุยต่อ
ลุยต่อ <laughs> สู้ๆนะคะ
กิน นอน นั่ง ทุกอย่างตอนเนี้ย
ที่เดียวกัน
ใช้ชีวิตอยู่ใต้อยู่ใต้เวทีแล้วค่ะ
ได้ไป อ๋อ
ไม่กลับบ้านกลับช่องค่ะอยู่ใต้เวทีแล้วค่ะ มุมนี้โดยตรงค่ะ มุมแม่
อยู่ล็อกไหนคะแม่
ล็อกสอง
อ๋อล็อกที่สองใช่ไหมคะ อยู่จังไดไปเบิงไปเบิงอยู่จังไดภาพ
มาดู
อยู่ยังไง อยู่ใต้เวทีทุกคน ผ่าสีชมพูนี่คุณคุณ ผ่าเต้นน้องอุ้มได้เนี่ย <laughs> ว้าอยู่กันแบบนี้เลย อันนี้ผ้าสีชมพูนี่ผ้าเต้นน้องอุ้มนะคะผ้ากลางเต็นท์
แม่ค่ะนอนใต้เวทีเลยค่ะ
ป้าดอยู่แบบนี้เลยเหรอคะพี่เปิ้ล
อยู่แบบนี้เลยจ้า
ป้าดสุดยอดใจรักใจรักสุดๆเลยนะคะคุณอ่ะคุณอ่ะ
ขันเที่ยวไปเที่ยวมากกับ ง่ายกับสินั่นแล้วค่ะนอน
อ๋อ ก็คือแขวนเปนอนแบบนี้เลยนะคะ
เราก็จะ ทำเหมือนเราเหมือนตอนเราไปออกงานเลยนะคะ
เพราะว่าตอนเราออกงานก็แบบนี้ใช่ไหมคะแม่
ใช่ค่ะ ตอนเราไปออกงานจริงเราก็อยู่อย่างนี้ค่ะ
ยำหาแสงให้แม่ก่อน อ้าว สวยเลย ตรงนี้เลยค่ะ
นี่ไงคะ
โอ้ เขามีแสงส่วนตัว เขามีไฟส่วนตัว เอา มีหอดเคาน์เตอร์พี่น้องคะ ขออนุญาตแพนกล้องไปหาแม่มิมี่นะคะ มีหอดเคาน์เตอร์ เคาน์เตอร์ตั้งนาน <laughs> เคาน์เตอร์ทำงานเหรอคะเนี่ย
ไว้เวลา นั่งทำงานคือแบบ ติดๆอย่างนี้เลย
โอ้ดีเลยค่ะ สิบ่ได้ปวดหลังเนาะ ยุงกัดบ่ค่ะ ยุงหลายบ่
ยุ่งหลายแห้ง
ก็มันมันก็มียุงยุง กัดอยู่ แต่ก็เปิดพัดลมเอา มันก็พอได้อยู่
ก็พอได้อยู่ใช่ไหมคะ
ถามว่าให้ ถามว่ากันได้เลยไหมมันก็ไม่ได้ แต่ว่ามันก็ บรรเทาได้
พอบรรเทาได้เนาะ นี่นะพี่น้องค่ะ ทีมงานเบื้องหลังนะคะ สุดๆ สู้สุดๆนะคะ
เบื้องหลังและเบื้องหน้าค่ะ
<laughs>
ยงมีอะไรจะให้ดู
ไม่ว่าจะเป็นค่ะ อ่ะโชว์ โอ้ว โชว์ของโชว์ของ
ไม่เห็นเลยค่ะ
นี่ พ่อพ่อแม่แม่จ๋า
โดนโดนไฟสวย
อุ้ยอยากเห็นบนเวทีแล้วทำไมสวยจังเลยแม่
โดน
เอาคืองามเถอะ
โดนไฟบนเวทียิ่งจะ
สะท้อนเลยใช่ไหมคะ
ใช่
อุ้ยสวยจังเลยอะค่ะ ดูสิ อันนี้คือเสร็จสมบูรณ์หรือยังคะ นี่คือหนึ่งชิ้น หรือว่ายัง
ยังเหลือยังค่ะเหลือติด
เหลือเก็บงานเก็บรายละเอียด
เก็บรายละเอียด
จากป้าด
คือเสร็จแล้ว
อันนี้ทำเท่าไหร่คะทำกี่ชิ้นคะแม่
อันนี้สาม
สามสิบหรือเปล่าสามสิบเลย
ใช่สามสิบค่ะ อาจจะมีเพิ่ม อาจจะเป็นหกสิบ อาจจะเป็นสามสิบคู่
สามโอ้
รอดูคำสั่ง
สามสิบคู่ นะคะ ป้าด โอ้ยอยากเห็นอยากเห็นบนเวทีแล้ว
เราใช้ ใช่น่าจะสวยครับ
วันนี้เราก็เหมือนเดิมเนาะยันหว่าง
วาง